อุ้ยหล่อมากแก มาชื่อสวัสดีค่ะอุ้ยหล่ออุ้ยจะพอหล่อจริงแล้วต้องถอดเท้าไหม อุ้ยสวยว่าอุ้ยแก ต้องถอดเหรอ ต้องถอดไหมต้องถอดรองเท้าไหมคะ
ถอดรองเท้าตรงไหนนะพี่ส้มตรงนี้นะ อันนี้มันเป็นของเนี่ยของ
สวยมาก
ทนายใช่ไหม
ทีมงานเอาพี่เทนโดค่ะ
อ๋อพี่เคนโด
ที่เคยไปไลฟ์ของแว็ก
อ๋อเหรอ
สวยมากเลยอ่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เขาใส่ได้ด้วยเหรอคะ อุ้ยสวยมากแกใส่ชุดสีม่วงสวยมาก ใช่ค่ะดูวันนี้แม่แดงสวัสดีค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวดูกับน้องก๊อฟเลยเดี๋ยวน้องก๊อฟไลฟ์ให้วันนี้ เดี๋ยววันนี้น้องก๊อฟไลฟ์ให้ดูอุ้ยดูสิเขามีการจะอุ้ย การคงการควงกันอะไรกันอุ้ยดิฉันน่าเบื่อว่ะไม่อยากจะมาไลฟ์ก็อย่างนี้แหละพี่ตาควงก๊อฟหน่อยสิ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวมีพี่ตาควงไม่ต้องฉันไม่แก่ไม่ต้องควงไม่ฉันไม่แก่ไม่ต้องควงอุ้ยตายแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะตายแล้วเห็นไหมล่ะ สมปองสวัสดีค่ะ
เอาเหรอฮะ
อาจารย์เบียร์พี่สมปองเต็มเลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บอกว่าพูดเร็วมากเลย
อ้าว พี่สมปองยังไง
น้อง น้องอยู่นี่
อยู่นี่ค่ะ
รอตา
น้องน่าเบื่อมากใช่เจ๊
ถึงว่า
แล้วล่ะ
มีลูกพี่ใหม่ดีนี่เองจะมาถูกทางแล้ว
เป็นไงคะเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้าง ใหญ่ฮะ
ทำไม
แคบมากไม่ใหญ่เลยฉันหายใจไม่ออกแล้ว
ไม่มีได้ทำเพราะอะไร
มาล่ะไม่อยู่กันเต็มเลย
อาจารย์
ดูสิบอกของขวัญไม่มีมาให้พี่ก๊อฟเลยอ่ะ
อะไรนะครับ
ของขวัญอ่ะ
คนอยู่กันที่กัน
ของขวัญ
เออ ไม่ใช่หมายถึงคนไม่มีของขวัญเลยจะต้องเหนื่อยในการถือน่ะ
ส่งของขวัญมาให้หน่อยครับทุกคน
อะไรนะ
ส่งของขวัญมาให้หน่อยครับ
เอื้อยเอื้อยครับเอื้อยครับส่งของให้หน่อยเออเดี๋ยวต้องเอื้อยครับส่งของขวัญให้หน่อย มาแล้วค่ะอาจารย์เบียร์มาแล้วค่ะนี่อาจารย์เบียร์นี่นะคะทุกคน
อะไรครับแล้วคนเยอะมากเลยอ่ะทำไมเขาคนมาเยอะ
จริงอาจารย์
แล้วทำไม
อุ้ยขอบคุณมากค่ะพี่สุ
ไม่เอาคนละเทป คนจะคนละเทปให้อาจารย์เขาได้พูดเพราะว่าเรื่องที่จะพูดอ่ะมันคนละโทนการใครจะทำงานเนี่ยเป็นไหมอาจารย์เอาเขามาพูดเป็นธรรมะนี่ก็เรื่องครอบครัวเรื่องนู้นเรื่องนี้
เออเห็นไหมพอมาถึงก็พูดใหญ่เลยอ่ะ พอมาถึงก็พูดใหญ่เลยดูสิ
ทำงานเป็นหรือเปล่าเนี่ย
ตอนแรกพี่ก็จะคนละเทป
อ๋อ
คนเยอะมากใช่ค่ะประชื่น
แล้วทีเดียวเลยใช่ไหม
พี่หมีบอกว่า
โอ้ยดูเขาถ่ายรูปดูดีด้วยดูเขาถ่ายรูปอย่างว่าเอ้ย
ส่วนตัวเรื่องอะไร
ไม่ยับเสื้อไม่ยับแต่ใจมันยับเอ้ย
ดี
มาค่ะมาค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หมีสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะใช่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ โอเคทุกคน รอก่อนนะรอก่อน โอเคเดี๋ยวคุยพี่ฟอร์ดไปตรงนี้เอ้ยครับเอ้ยครับขอของขวัญก่อนครับเอ้ยครับวันนี้อยู่กับพี่ฟอร์ดวันนี้อยู่กับพี่ฟอร์ดนะคะพี่ฟอร์ดจะไปเที่ยวเมื่อไหร่คะ
ไม่ได้ไปแล้วเขียนอะไร
ไป วันที่ 10
พี่ฟอร์ดหล่อมากเลยนะทุกคนดูดิ
ก็ในกล้อง
ไม่ได้ติด
ตัวจริง
ตอน
โอ้ยตัวจริงมันดูดีกว่าในกล้องว่ะในกล้องไม่มีฟิลเตอร์นี่ดูดีขนาดนี้เพิ่งมางานอะไรขอไปงานแต่งพี่ฟอร์ดค่ะ
ครับเรามาคุย
มาคุยกับ organize มีอาจารย์เบียร์ด้วย organize แล้วก็มี พี่สมปองด้วยนะคะหล่อจริงเห็นไหมมันบอกหล่อจริงแต่แป๊บนึงเรารอก่อนนะคะทุกคน เออนะคะเดี๋ยวเรารอแป๊บนึงนะคะปากซีดนะคะเขาบอกว่าปากพี่แพรรี่ซีดอ่ะหรือปากพี่ฟอร์ดซีดฟอร์ดไม่ซีดพี่แพรรี่ก็ไม่ซีดน้องฟอร์ดชอบให้แฟนแต่งแบบนี้นางชอบชมเมียสวยๆไหนว่าสวยเหรอวันนี้ไม่เห็นสวยเลยไม่เห็นสวยเลยวันเนี้ยแต่งก็งานๆแล้วค่ะวันนี้ก๊อฟแต่งอ่ะวันที่10ไปน้องฟอร์ดจะไปเมืองนอกแล้วค่ะอุ้ยสวยเลยดูสิมั้งอะไรไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะเพราะยังไม่ไลฟ์เลยอ่ะ
เดี๋ยวรอก่อน
รอใครคะรอใคร
รอเขาเข้า
อ๋อโอเคงานอะไรเหรอคะวันนี้เป็นคุยกับ organizer ค่ะแต่งงานค่ะงานแต่งค่ะ
สมปองทอง
สมปองทอทางบ้านฟ้านะคะไปดูได้แต่ถ้าใครไม่อยากดูก็ดูกับก๊อฟเนี่ยค่ะได้ไปเมืองนอกกี่วันคะมาสัมภาษณ์
ไป 2 อาทิตย์ครับ
ไป2 อาทิตย์แล้วจะคิดถึงคนที่จันทร์ไหมคะ
คิดถึงเดี๋ยวจะคิดอยู่ว่าแบบจะซื้ออะไรมาฝากเขาดี
อ๋อช็อกโกแลตไม่ต้องนะคะเพราะคนไปเมืองนอกชอบซื้อช็อกโกแลตมาฝากค่ะว้าวรอกันประตูไม่ต้องรอหรอกค่ะเขาไม่ได้จัดหรอกค่ะเขาหนีกันไปค่ะ
เขาจะมีเดินแบบแฟชั่นโชว์ด้วยนะครับ
อุ้ย
เซเลบริตี้ในประเทศไทยแล้วก็
อุ้ย มีใครบ้าง
มีอาหารมีพี่แคร์
เซเลบริตี้ในประเทศไทยที่ไปเดินแบบมีใครบ้าง
มีพี่อันผมไม่รู้นะครับว่าใครเดินบ้างแต่
แบบดังๆ
มีพี่เอเคครับพี่บุโกะ
เอ้ยเดินแบบ
พี่คิม
นี่มีคนตัวใหญ่ๆอ่ะ
ผมไม่เกี่ยวนะ
มีแต่คนไซพัดอ่ะ
ไปลงนะเดี๋ยวเขาด่าแล้วก็พี่นลิน
อ๋อพี่นารินมิสกรอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
Muay Kit อะไรครับพี่ตุ้มเหรอครับ
อ๋อพี่ตุ้มพี่ตุ้ม
อะไรอีกคนหนึ่งว่าประจำได้คนนี้ครับแล้วก็มีเฟรม
มีน้องฟอร์ดด้วยมีน้องฟอร์ดด้วยเออถือว่าเป็นเซเลบดาราคนหนึ่ง
มีน้องเฟรมด้วยครับน้องเฟรมพีเมลที่เขาแสดงซีรีส์วายอะครับ
<laughs> แล้วน้องฟอร์ดเมื่อไหร่จะแสดงซีรีส์วายคะมีคนถาม
นี่ไงเดี๋ยวรอพี่แพรรี่ตอบรับอยู่เขามีติดต่อมาเรื่องหนึ่งนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เรื่องจูงหมาเข้าปากกล้วยเหรอไม่ใช่เหรอ <laughs> เรื่องจูงหมาเข้าปากกล้วยติดต่อน้องฟอร์ดมาเป็นกล้วย
แต่ว่า เขาอ่ะจะให้พี่แพรรี่แสดงแน่ๆบทพระเขาตัดสินใจ
คนขำเต็มเลยเรื่องจูงหมาเข้าปากกล้วย <laughs> เป็นซีรีส์นะคะเรื่องจูงหมาเข้าปากกล้วยค่ะ
ไม่ใช่
รอจ้ะไปเนี่ยไม่เห็นมีของขวัญของเอยของใจมาให้เลยงั้นเมื่อยแล้วเนี่ยเมื่อยแล้วจะไม่ไลแล้วนะ
พี่กำลังอ่าน ไปแล้ว
มาแล้วค่ะมาแล้วเขากำลังจะเตรียมตัวนะคะอยู่กับอาจารย์เบียร์อยู่กับอาจารย์เบียร์นะคะมีอาจารย์เบียร์มีอุ้ยขอบคุณของขวัญครับ50 ดอกเลยอุ้ยขอบคุณขอบคุณพี่อะไรลืมชื่อแล้วพี่ผู้ชายอ่ะลืมแล้วว่า
ใช่ครับ
พี่ผู้ชายลืมชื่อแล้วว่าคนนี้เขาให้บ่อยมากเลยอ่ะ
พี่บัญชัย
เออพี่วันชัย
พี่บัญชัยเขามีแฟนนะครับ
ฮะ
เขามีแฟน
พี่วันชัยน่ารักมากขอบคุณพี่วันชัยนะคะตายห่าแล้วโอ๊ยไม่ใช่พูดคำว่าตายห่าไม่ได้ <laughs> ขอบคุณพี่วันชัยมากค่ะขอบคุณพี่หญิงขอบคุณพี่สิริพรดูสิดูเห็นไหมล่ะสวยไหมล่ะดูขอบคุณนะคะ
ต้องลงข้างล่างอีกเหรอ
เดี๋ยวเราไปกันข้างล่างกันดีกว่าไปไหนคะ
ไปสมปองทองครับ
โอเค
พี่ปอง
เออพี่ปองเออพี่ปองเห็นไหมล่ะเฮ้ยดู อี
ไอ้นี่
เออดูเออ
โอ้ยมาดีไปเธอ
เอ้ย
นี่อะไรมาทำผมสีทองเนี่ย
หล่อหล่อจังเลยอ่ะหล่อจัง
ครับ
เฮ้ยมีให้พี่ไหมเนี่ย
อ่ะพี่บอล เอ
มีครับที่ไหนเอามาฝากไปทำอะไรมาทำไมหล่อขึ้นจังเลย
อ โกหก ชอบโกหกพี่สมปอง พูดอะไรไม่ดูเลย
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวไปพบในรายการที่
ได้
พูดอะไรไม่ดูเลยว่าพี่สมปองหล่อดูสินั่นนั่นอุ้ยอุ้ย
กรอบของแท้
แกหล่อขึ้นมากเลยเนาะ
โกหก
พี่ส้มไปพาไปทำอะไรมาหรือเปล่า
โกหกโกหก
พี่ปองแกดูดี
เอ้ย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 ดูหน้าคนโกหกเร็วค่ะทุกคนบอกพี่สมปองหล่อชอบพูดอะไรก็ไม่รู้ชอบพูดไปเรื่อยไปเปื่อยไปเปื่อยแฉะ
เดี๋ยว
เออดีนะบ้านนี้เขาเลิศว่ะ
ก่อน ไปส่วนตัวนี้เอาไว้ที่หลัง
มาค่ะตามกันมาเลยทุกคน วันนี้เราตะลุยหลังบ้านค่ะ ว้าย
เอาให้มันเห็นข้างนอกหรือเห็นข้างในยังไง
เลิศมาก
ให้มันอยู่ข้างในใช่ไหม
เวลา ใช่ไหมว่าถึงกระบวน
เพราะหนูมา2 วันแล้วหนู นี่มาให้พี่ปองโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
อยากเห็นปะล่ะ เอ
จริงๆมาให้พี่ปองโดยเฉพาะเลยนะคะเนี่ย
อ ดูสิ
เดี๋ยว
พี่ปองกับพี่หนุ่ม
ไปจันทร์ไปเจอเพราะว่าที่บ้านเกิด
หนูนั่งอะไรนะ
ที่เป็นคนจันทร์นะ
คนดูเยอะจังเฉยๆคนดูเฉยๆค่ะ
โอเคไหม
หมื่นล้านกว่าคนนี่คือน้อยๆไม่เท่าไหร่
ปกติจะด่าเขา อยากให้ไปพรมโลกนะ
อุ้ย หน้าพี่แพรรี่สวยมาก
เอาไปซ้อมก่อน หนูมีหลายช่องนะคะอาจารย์ช่องที่หนูใช้ไลฟ์อยู่ประมาณช่องกี่แสนนะคะอาจารย์
กี่แสนก็คนดูเยอะนะ
คือ follow ไม่ได้สนใจเลยค่ะอาจารย์ช่อง TikTok มันจะมีเพราะว่าถ้ามันหลังเราไลฟ์แล้วเปลี่ยนได้ค่ะเราดัน feed ดันอะไร
ค่ะทุกคน
อันนี้ on ที่ไหนบ้างคะช่องทาง
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูกันนะขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะอุ้ยสวยมากวันนี้หล่อมาก วันนี้สวยมาก
ไอ้ตาเชิญเขียนถ่ายรูปถ่ายอะไรบ้าง
เออพี่ตา โอ้ยทำงานสิพี่ตาเนี่ย
เบื้องหลัง
ไม่ทำงานทำอะไรเลย เออใช่ไหมพี่ตาไม่ยอมทำงานใช่ไหม ใครหล่อขึ้นนะคะ
ปอง
แล้วพี่ฟอร์ดหล่อไหม
สู้พี่ปองไม่ได้
อ่ะแล้วพี่แพรรี่สวยไหม โกหกอีกแล้วแล้วรำคาญพวกคนโกหก จะไปแสดงซีรีส์วายเรื่องจูหมาเข้าปากกล้วย
ไม่ได้นะครับ
อยู่พร้อมกันละค่ะ commentator 3 คน
สวัสดีทักทายแล้วก็พูดถึงสปอนเซอร์เลยนะ
Commentator รายการเดอะสตาร์ Commentator ค่ะรายการธรรมะ
feel แบบ หยอกเลยหยอกเลยนะหยอกเลย
ใช่ไหมคะพี่มาพี่โจแล้วก็พี่มาพี่โจแล้วอะไรนะรายการเดอะสตาร์พี่มาพี่โจแล้วใครอีก
เอาเลย เป็น
จะไปปะ
ออน
พี่มาพี่โจแล้วใครอีกคะทุกคนมีพี่มาพี่โจแล้วใครอีกคะอีกคนนึงรายการเดอะสตาร์
จะได้อยู่ในมิติเดียวกัน
ลุกกันนี้นะครับ จะได้มองเห็น
อ๋อพี่เพชรถูกต้องค่ะนี่ค่ะพี่มาพี่โจพี่เพชร
อาจารย์ด้วยนะคะ
อันนี้ถ่ายภาพนี้ก่อนไหมครับ
ถ่ายภาพนี้เลยค่ะมาตั้งเลย
พี่มาก็คือพี่แพรรี่นะคะ พี่โจก็คือ
ที่ก็ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะ
ใครก็ไม่รู้ดูเอา
ก็จะให้เสร็จห่างเกินไปแป๊บเดียวนะคะขอกระเถิบระหว่าง
ผมกับใครกันเลย
ระหว่างแพรรี่กับอาจารย์สม
ให้
อาจารย์ขยับมาสิเพราะว่าเรามีขาแบบนี้ โอเค
โอเคจะ
อาจารย์เรียนได้แล้วนะคะ
อาจารย์เรียนได้แล้วค่ะ
ทีนี้ต้องนี่ลูกค้าก่อนนะครับ
เหมาะเนาะ
ต้องนี้นะคะ
อ่ะให้ดูอะไรอ่ะเดี๋ยวให้ดูอะไรเดี๋ยวเขาให้ดูอะไร เดี๋ยวเขาจะมีให้ดูอะไรอ่ะให้อ่านไปก่อนเหรอโอเคโอเค
ไม่เห็นหน้าโต๊ะ
โอ้ยพี่แพรรี่ก็ยิ้มใหญ่
ไม่เห็นหน้า
หนึ่งสองสาม เดี๋ยว
นะ
ต้องให้ได้
พี่ตาทำงาน
แชร์ให้ด้วยนะเนี่ย
ได้เดี๋ยวอาจารย์แชร์ครับเดี๋ยวให้ก่อนแชร์เข้า
แล้วอย่าลืมแชร์
เราดูน้อยไม่ได้เลย
นี่ทุกคนเข้าไปดูกันเลยนะคะ
แค่อาจารย์เบียร์
อุ้ยสวัสดี208,000คนค่ะ
มอนิเตอร์ตัวเอง
เป็นสดค่ะเป็นสดนะคะ ทุกคนเป็นสดนะคะ ไปชมกันได้ เป็นสดนะคะ แต่ที่บ้านฟ้านะคะ ที่เพจของพี่สมปองนะคะ
เช็คได้
นี่วีโว่เลยที่แนะนำนะวีโว่
ให้
บอกคน180,000
ไอ้ต้องถ่ายวีโว่ต้องดูที่นี่มองวีโว่ก่อน
หนึ่งสองสามครับ
ดีมาก
เราไม่ได้ออกสอง
มองยังพี่มองยังจะได้สวยๆนะ
นี่
ขอเข้าไปดีแป๊บนึงนะคะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีทุกคนนะคะอุ้ยสวัสดี190,000ค่ะ
หน้าเซตเป็นแบบนี้นะคะ ก็คืออะไรเลยไม่ต้องว่าอะไรทุกอย่างโอเคนะคะ
ใจแบบนี้
จัดแสงจัดอะไรให้นวลให้ดีนะคะ
ดีค่ะดีค่ะ
จริงค่ะช่วยหน่อยค่ะเพราะพี่แพรรี่ไม่ค่อยสวย จัดแสงให้ดีหน่อยนะคะเพราะแพรรี่ไม่ค่อยสวย
โอเค
มารอบหน้าจะถามที่คืนใช่ไหม
เดี๋ยวช่วง
เออ เฮ้ยเอาแล้ว ทางช่อง อุ้ยทุกคนแคปไว้ทุกคนแคปไว้เร็วดู พี่แพรรี่ดูเร็ว
ไปที่ก่อน
อุ้ยมี FC แพรรี่ด้วยอ่ะ บอกแพรรี่ขี้เหร่มาก
ดี สวยมาก